เรื่องเล่าประสบการณ์จริง
สวัสดี เพื่อนๆแล้วก็ทุกคนที่รับชม วันนี้ผมมีเรื่องเล่า มาเล่าให้ฟัง เป็นประสบการณ์จริงที่เจอมาตัวนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ ผมไปเจอมาต่างจังหวัดที่ผมไปทำงานนะครับ อ่าเรื่องแรกที่ผมจะเล่าก็คือ เป็นเรื่องที่ผมไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ จังหวัดนครนายกนะครับ โรงแรมนี้ตั้งอยู่ตรงกลางเมืองนะครับก็ติดกับสถานบันเทิงเก่านะครับ สถานบันเทิงเก่านี้ก็ เขาปิดตัวมานานแล้วแต่โรงแรมนี้ก็ยังเปิดนะครับ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมเก่า แล้วผม ไม่ได้ไปหาเองนะครับเป็นโรงแรมที่บริษัทเขาจัดหาให้ผมก็ ว่าแล้วมันดึกมันค่ำแล้วผมก็ไม่อยากไปหาที่อื่นก็ มันสะดวกดีก็เลยเข้าไปเลยครับก็ ผมไปขอเช่าประมาณสักเดือนหนึ่งครับ ก็มีอยู่ประมาณสักห้าชั้นนะครับ ที่ผมไปพักนี้ก็ อ่าชั้นสี่นะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนี่ก็เปิดไฟนะครับ ชั้นสี่นี่ก็เปิดนะครับแต่เปิดบางวันนะครับ เปิดอ่าบางวันเป็นอ่าทางเดินนะครับทางเดิน อ่า สำหรับ อ่าชั้นสี่นะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนี่ก็เปิดปกติทุกวันเลย แต่ชั้นสี่ที่ผมพักนี่เขาจะเปิด เว้นวันครับหรือว่าบางวันก็ลืม เขาจะไม่เปิดนะครับ ผมก็บางวันผมก็ไปเปิดเองนะ อ่าตรงทางเดินครับ แล้วคราวนี้ <coughs> ผมไปพักห้องสี่ศูนย์สามที่ผมจำได้นะ สี่ศูนย์สามแล้วคราวนี้ผมไปนอนแล้วก็ผมเหนื่อยวันแรก อาบน้ำนอนเลย รู้สึกว่าเหนื่อยมากก็ นอนแล้วก็ ปกติตื่นเช้ามา ก็ปกติ ก่อนก่อนอ่า ก่อนที่ผม จะนอนนะผมก็เดินสำรวจห้องก็มีตรงไหนแบบ ที่แบบเออสะอาดไหมสกปรกไหมผมก็เดิน มี มีตู้ มีห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยหน้าต่างอะแต่ผมสำรวจไปถึงตรงหน้าต่างครับ หน้าต่างนี่จะมีกระถางธูป เขาเอาไว้ ใช้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็น กระถางธูปที่เขาจุดมาแล้วแล้วก็ ใช้ใช้งานมาแล้วคราวนี้ผม ก็ไม่ได้เอะใจผมก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ แล้วคราวนี้ผมก็นอน ผมเหนื่อยมากผมก็เลยนอน ปุ๊บตื่นเช้าก็ไปทำงาน พอทำงานเสร็จผมก็กลับมาที่ห้อง ทำอย่างนี้ทุกวันแบบทำงาน แล้วก็กลับมา จนถึงวันหนึ่งครับ วันนี้ที่ผมเจอนะครับก่อนที่ผมจะนอนนะตอนดึกๆสามทุ่มนะ แปลกนะสามทุ่มหมาหอนแล้วอ่ะ เออ แล้วคราวนี้ ผมก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมที่จะเข้านอนนะครับก็ แล้วสักพัก อ่า ผมก็ได้ยินเสียงหมาหอนละ แต่ยังไม่ดึกมากนะแค่ประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มนะเออ พอผม ไม่ได้ไม่ได้เอะใจนะผมก็เลยนอน แล้วก็คราวนี้เตียงนอน ก็เตียงปกติ แต่ข้างๆเตียงนะครับก็จะมีกระจกบานใหญ่เลย เอาไว้ส่องแล้วคราวนี้ ผมไปนอน ผมก็เปิดไฟนอนนะผมไม่ชินที่แปลกๆอ่ะ ผมจะเปิดไฟนอนแล้วก็ แล้วคราวนี้ผม <coughs> นอนลงไป ปุ๊บ ตอนดึกๆประมาณ ดึกๆดึกมากเลย น่าจะเป็นเที่ยงคืนไม่เที่ยงคืนก็ตีหนึ่งอะ แล้วคราวนี้ผม รู้สึกว่าผมขยับตัวไม่ได้เลย ขยับแขนไม่ได้ เป็นอะไรที่แบบ รู้สึกว่าเหมือนนอนทับเส้นหรือว่านอนทับตัวเองหรือเปล่า ผมผมตอนนั้นน่ะผมไม่ได้นอนทับแขนนะ ผมก็นอนหงายปกติทุกวันอ่าปกติเลยนอนหงายปกติแล้วคราวนี้ ผมรู้สึกตัวอีกทีว่าผม ขยับแขนไม่ได้แล้วคราวนี้เวลาผมจะลุก ก็ลุกไม่ได้เลยนะ เอา คราวนี้ ผมรู้สึกตัวแล้วผมนี่ผมจะลืมลืมตา คราวนี้ผมลืมตานะแต่ผมมองไม่เห็นคราวนี้ จริง อันนี้แล้วก็ เฮ้ยผมก็เลยเอามือเฮ้ยคราวนี้ผมมองไม่เห็นปุ๊บ แล้วผมจะพูดพูดไม่ได้อีกโอ้โหแบบ อะไรมันจะแบบ ขนาดนี้วะคราวนี้ สวดมนต์เลยคราวนี้ สวดมนต์ อิติปิโสบ้างเงี้ย แล้วมนต์ไหนที่ผม จำได้เงี้ยไม่รู้สึกอะไรเลยขยับตัวไม่ได้เหมือนเดิมคราวนี้ ผมก็เลย ไม่ไหวแล้ว มันนึกขึ้นได้มีอย่างเดียวโดนอำแน่ๆโดนผีอำแน่ๆแล้วก็ โดนปิดตายโดนผีปิดตายคราวนี้ ผมก็เลยแบบไม่ไหวผมก็เลยด่าชุดใหญ่เลยแบบด่าในใจนะ ด่านู่นนี่นั่นอู้สารวัตร เอาละเริ่มขยับตัวได้แล้วเริ่มขยับแขนได้ แต่ยัง แต่ยังมองไม่เห็นนะแบบผมมองไม่เห็นเลย เป็นอะไรที่แบบ น่ากลัวแบบขนลุกแบบ ผมก็เลยแบบ เริ่มเอามือมา มาจับตาแล้วก็ ทำอย่างนี้เออแล้วก็ รู้สึกว่า เหมือนเดิมมองไม่เห็นแล้วคราวนี้จะพูดพูดไม่ได้ปากผมขยับไม่ได้ ผมก็เลยแบบ เอามือแบบ แบบนี้นะแบบ เหมือนเหมือนติดกาวเลยแบบโอ้โหแบบ ผมก็ไม่เชื่อตัวเองนะแต่มันมันเกิดขึ้นแล้วคราวนี้ก็ผมก็เลยแบบ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้วะ ทั้งขยับตัวไม่ได้ทั้งมองไม่เห็นอีกแล้วปากขยับไม่ได้อีก ผมก็เลยแบบ โมโหแบบตีตัวเองตีตาตีหน้าตีตัวตีอกเนี่ย แล้วคราวนี้ เริ่มขยับปากได้แล้ว ปากก็เริ่มขยับได้แล้วแบบ แบบชานะแบบปากแบบ มันชาแบบ เออแล้วคราวนี้ผมก็เริ่มตีตีหน้าตีตาตัวเองแล้วคราวนี้ ตาผมก็เริ่มแบบผ้ามัวขึ้นเออเริ่มมองมองเห็นแล้ว แต่ในห้องอ่ะในห้องนอนผมเปิดไฟนอนแต่ตาผม ผมลืมตาแล้วแต่มันมองไม่เห็นอ่ะ ผมรู้สึกว่า เอาแล้วโดนแล้ว แล้วคราวนี้ ผมเริ่มขยับอ่าเริ่ม เริ่มมองเห็นขึ้นแล้วตาก็เริ่มผ้ามัวขึ้นแบบมองเห็นแสงสว่าง มองเห็นแสงไฟแล้วคราวนี้ผมก็เลย โอ้โหกูคิดได้เลยว่า ห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆโอ้โหแบบ ผมเอะใจตั้งแต่เห็นกระถางธูปตรงหน้าต่างแล้วที่ผมเดินไปสำรวจแล้วก็เห็นตรงหน้าต่าง โอ้โหแบบ อะไรจะขนาดนี้วะ แบบเป็น โรงแรมที่น่ากลัวจริงๆนะ มันเป็นโรงแรมเก่าอะที่ผมไปเจอมา แบบตรงทางเดินก็จะเป็น ทางเดินแบบ ปิดไฟแบบโอ้โห ถ้าเดินขึ้นไปเนี่ยแบบมองตรงทางเดินนี่นะแบบ โคตรน่ากลัวเลยแบบ ดูดิขนลุกเลยแบบโอ้โหแบบ โคตรน่ากลัวเลย